คนที่เข้ามาหาจะไม่รู้ตัวล่วงหน้าเลย
ตีใหญ่อาชญากรที่ถูกขนานนามให้เป็นจอมโจรขมังเวทในตำนานและเคยถูกบันทึกชื่ออยู่แฟ้มอาชญากรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่ปี 2520 ความร้ายกาจของจอมโจรรายนี้ถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์อาชญากรรมในฐานะที่เป็นอาชญากรที่มีค่าหัวสูงถึง 50,000 บาทสะท้อนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจับอาชญากรรายนี้ ความเดือดร้อนของชาวบ้านดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดแฟ้มคดีสืบสวนจับกุมก่อนประเสริฐช่างเขียนหรือตีใหญ่ แม้จะเป็นตำรวจยศเพียง10ตำรวจโทแต่ด้วยวัย20
ยาบ้า
กว่าๆของตำรวจหนุ่มนายนี้จึงไม่ทำให้เขาลังเลใจที่จะรับงานสำคัญ
เกือบ 3 ล้านเม็ดเมื่อปี 2543 สอนลูกแล้วถ้าจะตายลูกก็มีการสอนผม
แม้ชื่อชั้นของตีใหญ่จะเลื่องลือว่าไม่มีตำรวจคนใดเคยจับกุมได้แม้ครั้งเดียวและนั่นอาจหมายถึงชีวิตที่ต้องแลกมาด้วยชีวิตเช่นกัน
ว่า
ทันทีที่เปิดฉากไล่ล่าคนร้ายการเข้าเกลียวหรือการสืบสวนหาข่าวด้วยการแฝงตัวเข้าไปเป็นหนึ่งในสมุนของตีใหญ่เป็นสิ่งแรกที่ตำรวจต้องทำให้สำเร็จเพราะเป้าหมายของตีใหญ่แตกต่างจากคนร้ายธรรมดาทั่วไปทั้งยังเป็นคนฉลาดและไม่เคยไว้ใจใครง่ายๆอาวุธปืนคู่กายขนาด 11 มิลลิเมตรต้องอยู่ติดตัวตลอดเวลาไม่เคยห่าง
แล้วตีใหญ่จะไม่มีตื่นสาย จะเอาธูปปักตรงที่เท้า ถ้าธูปลามาเมื่อไหร่นี่ ตื่นทันทีอันนี้เรื่องจริงนะ เหมือนเสือสมัยก่อนเลยนะเสือสมัยก่อนเนี่ยเสือใบเสือดำเสือมเหสวนเนี่ย เขาจะนอนกันอย่างนี้ แล้วตีใหญ่เนี่ยก็ไปเอาวิชานี้มา คือเขารู้ว่าตำรวจจะเข้าล้อมตอนเช้ามืด เขาจะตื่นก่อน แล้วที่เข้ามาบ้านสายเนี่ย ถ้ามาวันที่ผมอยู่ก็357ของผมเนี่ยกับ11 มม.ตีใหญ่ มึงนัดกูนัดตรงนั้น
แน่นอนเงินของเขาส่วนใหญ่หมดไปกับผู้หญิงและการพนัน ต่อมาตีใหญ่เปลี่ยนพฤติกรรมจากการปล้นมาเป็นนักฆ่า กระทั่งรับจ้างฆ่าหรือมือปืนรับจ้าง ที่แม้ส่วนตัวเขาจะไม่อยากทำแต่ก็ไม่เคยปฏิเสธ เพราะอาชีพรับจ้างฆ่าความเสี่ยงน้อย แต่ผลตอบแทนเรียกได้ว่าคุ้มค่าทีเดียว
ถ้าถามว่า แก๊งตีใหญ่นี่ร้ายกาจอย่างไร ผมก็พูดเลยว่า ตีใหญ่กับตีใหญ่เสียชีวิตเมื่อวันที่26 กุมภาพันธ์ 2524 ตั้งแต่วันนั้นถึงเวลานี้ไม่มีแก๊งคนร้ายแก๊งไหนในนครบาลหรือปริมณฑลที่จะยิ่งใหญ่เท่ากับตีใหญ่กับลูกน้องไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
11 กันยายน 2524 4 ปีเต็มกับการไล่ล่าจอมโจรขมังเวทอย่างแก๊งตีใหญ่ ที่แม้ตำรวจมือปราบในตำนานยังทิ้งท้ายไว้ว่า ยากนักที่จะหาใครเทียบจอมโจรรายนี้ แต่จุดจบของคนร้ายไม่ว่าจะร้ายกาจหรือเก่งกาจเพียงใด ท้ายที่สุดคนผิดยังต้องถูกลงโทษ และต้องรับกรรมที่ทำไว้เสมอ ซึ่งมีอยู่สองทางคือหากไม่ตายก็ต้องติดคุก ทีมข่าวอาชญากรรมเฉพาะกิจ TNN 24 รายงาน